กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องตี๋น้อยนะครับมาลุยกันกับเกมเสือ ของเราวันนี้ Fortune Tiger ค่าย Fortune นะครับผมใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไป มา ลุยเลยดีกว่า นะครับไป เอา50รอบไปเลยวันนี้ มาวัดกันหน่อยดิพี่เสือของจริงหรือเปล่า
Nice. Nice.
ยังไง
Yeah.
มาดิ มาดิเฮ้ย
Nice.
อุ้ย ยังไงสิ
Nice.
เฮ้ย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 โอ้โหยังครับยัง ได้ลุ้นได้ลุ้น อุ้ยโอเคก้อนทองมา 4,000 ครับผมโอเค กลับขึ้นไปที่10,000เท่าเดิม ยังไงวันนี้พี่เสือ จะดีหรือเปล่า
Yeah.
ก็วนๆกลับมาเล่นอยู่แต่เกมเดิมๆแหละทุกคน ยังนะซองยังไม่ปิวอ่ะ ดอกนี้มาอีก 1,000 ครับผม
Nice.
ได้ไหมมาลุ้นกัน มาอีก 1,000 เอาสิเอาสิ
Yeah.
โอ้โหก้อนทองมาอีก 4,000 ครับผม ดอกนี้กำไรแล้วนะทุกคนเนี่ยกำไร 4,000 แล้วนะ
Nice. Nice.
เอาเรื่องนะเอาเรื่องแต่ยังไม่โดดว่ะ โอ้โหมาอีก 1,000 ครับ มา
Yeah. Nice.
สักโดดไปพี่เสือ โอ้หมดรอบอีก ไป30รอบ
Nice. Yeah.
เฮ้ยนิ่งเลย นิ่งตับเลย อุ้ย ยังไง
Nice.
โอ้โห มาหน่อยไม่มาเลยว่ะเฮ้ย ยึกยักเกินยึกยักเกิน ยื้อแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
Nice.
เกมนี้ถ้ามาคือมาแน่ๆนี่ไงยึดเค
Yeah.
เอา สวยงามครับผม อุ้ย 6,000 ครับคูณ10ตกลงมาสวยๆเลยยึดเค เอาดิโอ้โหแล้วก้อนทองย้ำมาอีก เฮ้ย อุ้ยไม้200เอาเรื่องนะโอ้โหมาขอแถมอีกสัก30รอบแล้วกันทุกคน มาแถมหน่อยแถมหน่อย จริงโอ้โหกำไรหมื่นแล้วเราควรเลิกได้แล้วนะครับ
Nice.
เอาเริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่ง นี่ไงมาอีก 4,000 โอ้โหสวยๆไป ลุ้นแต่ก้อนทองก็อิ่มแล้วนะทุกคนเอาจริง ยังไง โอ้โหส้มมา 120 5 รอบมีอีกไหม
Nice.
อุ้ยวันนี้ถือว่าก้อนทองมาค่อนข้างบ่อยนะโอ้โหแต่ว่าพี่เสือไม่โดดเลยวะ ขออีก30รอบถ้าไม่โดดไปเลย อันนี้30รอบสุดท้ายจริง
Nice.
จริงจริงจริงละจริงๆละ
Yeah.
อ่ะจะดูดิกำไรจะเหลือเท่าไหร่อีก20รอบ
Nice.
ทุกคนคิดว่าไงอ่ะดอกนี้มา1,000โอ้โหไม่โดดเลยว่ะ เหนียวจัด ยังไง เอ้ามาแล้วโอเคโอ้โหได้ก้อนทองว่ะ โอ้ขอตั้ง6ตัวได้ปะ มาแล้วมาแล้ว3ตัวมาหน่อยมาอีกโอเค6ตัวสวยๆ โอ้โหยังไงยังไงมีได้ลุ้นได้ลุ้นไอ้ลุ้นโอ้โหโอเค6ตัว สวยงามทุกคน โอ้โหมาเลยครับ 8,000 กลมๆไปยึดเค เอาเรื่องนะ โอ้โห 25,000ครับอีก10รอบทิ้งไปเลย10รอบไป มาอีก 1,000 เอาดิ มาดิ ยังไงมาอีก 400ยังไง
Nice.
มีอีกไหม มีอีกไหมล่ะอีก320โอเคทุกคนโอ้โห 25,600 สวยงามอยู่นะ กลับมาเล่นทีไรก็ชื่นใจตลอดเลยนะพี่เสือของเราเนาะใครที่ อยากลองเล่นก็ไปลองกันได้นะทุกคนไม่ต้องเล่นไม้ใหญ่แบบผมก็ได้นะ แต่ผมว่าเกมเนี้ย โอเคเลยอะนะทุกคน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้โหพี่เสือแม่งหาวละเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ มี อะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ